สวัสดีครับ GUรีวิวนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับสินค้าลูก เครื่องเกมลูกค้านะครับ เป็น gameboy Pocket นะครับแต่ว่าหน้าจอนี่ไม่ธรรมดานะครับเป็น หน้าจอ IPS นะครับโอ้โหลูกค้าส่งมานะครับแปลงจากจอเก่านะครับเนี่ยจอเก่ามันเสียนะครับซ่อมไปแล้วนะลูกค้าซ่อมไปรอบแล้วแต่ว่ามันขึ้นเส้นนะครับเส้นตั้งที่ว่า มันเกิดจากการจอเสื่อมนะครับซึ่งมันแก้ไม่ได้นะครับตัว Pocket นะครับจะแก้ยากมาก นี่ครับเลยเปลี่ยนใหม่เลยเป็นจอ IPS นะครับก็ การใช้งานก็จะดีนะครับปรับระดับได้ 32 ถึง 35 เฉดสีนะครับแล้วก็ คอนทราสต์ความสว่างดีมากแต่ข้อด้อยของมันก็คือมันกินถ่านนะครับปกติก็ Game Boy Pocket ก็จะใช้ถ่านประมาณ นี่นะครับ 3A 2 ก้อนนะครับเมื่อ 3A 2 ก้อนแล้วมาเจอจอที่เป็น IPS ที่กินพลังงานเยอะหน่อยก็ จะกินไฟหน่อยนะครับก็ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับอย่าง สมัยก่อนอาจจะแบบ 2 ก้อนเล่นได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะสมมุตินะ2 ชั่วโมง มันก็จะหายไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งครับอย่างเนี้ยผมใช้ถ่านตัวเนี้ยเนี่ยถ่านยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อเนี้ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะถ่านยี่ห้อแบบเนี้ย จะใช้ตลับแฟลชไม่ได้นะครับ เพราะมันตลับแฟลชมันก็ดึงถ่านเหมือนกันนะครับมันจะเปิดไม่ติดนะครับ อ่ะเราลองมาดูกันวิธีการใช้งานนะครับ มาละนี่ นะครับนี่คือสีธรรมดาของเขานะครับมันก็จะมีปรับได้ความสว่างก็ เท่เลย มืดนี่มืด เห็นไหมครับสว่างจัดสว่างสุดก็ได้นะครับหรือจะมืดๆไปก่อนนะเพราะให้มันกล้องตัดแสงนะจะปรับประมาณนี้ วิธีการใช้ก็จะเพิ่มตัวแปลกประหลาดมาหน่อยหนึ่งจะมีทัชสกรีนให้ด้วยเท่นิดนึง กดทัชสกรีนค้างไว้ครับเพื่อ ทำการเซตสีไหมครับตอนนี้ผมปรับสีไว้ที่25นะครับปรับค่าไว้ที่25นะครับ นี่ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยเลยครับลูกค้า ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในช่องนะครับติดตามอยู่อยากจะเปลี่ยนนะครับติดต่อได้นะครับนี่36ทั้งหมด36เฉดสีนะครับที่เปลี่ยนได้นะ เนี่ยเฉดสีที่1นะครับ2ละ ใช้ทัชสกรีนเอา2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย9แตะไปเรื่อย9 10 11 3 14 15 16นี่สีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยจะสีมันสดขึ้นภาพมันสวยขึ้นนะครับ เราจะปรับสเกลเป็นแบบ เส้นๆเหมือนเกมแบบรุ่นเก่าๆก็ได้นะครับโดยการกดค้างไว้นี่ ทั้งหมดก็ เท่าไหร่นะ36เฉดสีนะครับ ปึ๊บ นี่ปรับให้ภาพเป็นเห็นไหมครับภาพก็จะเป็นแบบ เส้นๆนะฮะเส้นๆเส้นๆเหมือนแบบอดีตแบบเทพฟีฟ้าวนะครับแล้วก็ ปรับมาเป็นนี่หนึ่ง นี่อันนี้แบบเข้มเลยเส้นคมกริบเลยนะครับแล้วก็ เป็น3แบบแนวจอเดิมๆของเขานะครับมีสเกลให้เลือกนะครับ ก็ปรับไปที่2เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือตัว frame rate นะครับเราไม่ต้องไปสนใจมันนะ นี่ค่าสีค่าเส้นต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือถ้าเราปิด off เนี่ยเราไม่สามารถ drop แสงได้ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรา on เรา on ปุ๊บเนี่ยถ้าเรา on เนี่ยมันจะใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับเร่ง contrast ไม่ได้ต้องใช้การแตะเร่ง contrast แทนนะครับแต่เราก็จะ off ไว้นะครับเพื่อใช้ touch screen เรานะครับ นี่ครับก็ข้อดีของมันก็คือ <coughs> จอจะสีสดขึ้นนะครับเล่นแล้วก็มีมิติความสนุกก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าข้อด้อยของมันก็คือการ กินถ่านนั่นเองนะครับเรื่องของเรื่อง มันก็ สวยดีครับสีสวยดีถ้าใครกำลังตัดสินใจที่จะใช้ Game Boy Pocket ในการทำเป็นจอ IPS นะครับผมก็แนะนำว่าก็โอเคนะครับใช้ได้นะครับ จะให้ผมทำเองก็ได้หรือจะสั่งอะไหล่จากผมก็ได้นะครับผมก็มีอะไหล่ให้นะครับราคาจออยู่ที่ 1,600 กว่าปลายๆนะครับประมาณนั้นนะครับจอจะแพงพอๆ Game Boy อ้วนนะครับ จอจะแพงนะครับแต่ว่าพวก SP พวกอะไรอาจจะถูกกว่าหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้จอ IPS กำลังมาเหมาะสำหรับคนที่ว่าจอเสียจริงๆและหาจอเดิมกลับไม่ได้นะครับอยากจะทำอะไรแปลกใหม่หรือเป็นคนชอบการเล่นอยู่แล้วนะครับแนะนำจอ IPS นะครับสวยใช้ได้นะครับคลิปนี้ก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับไงก็ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ส่งมาให้เปลี่ยนจอนะครับขอบคุณมากครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมทำช่องมานานแล้วก็ยังไม่ผ่านหรอกครับแต่ว่าจะสู้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย